สวัสดีครับมาอยู่ในเกม LINE rangers นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะ มาสอนถึงวิธีการใช้นะครับสำหรับเกียร์นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ อยากจะรู้ว่าจะใช้ยังไงนะครับ ก็ สายฟรีบางคนนะครับอาจจะใส่เกียร์ผิดหรือว่าใส่ถูกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ วิธีใส่เกียร์ก็ ไม่ได้ใช้มาตรฐานนะครับ แต่ว่าเป็นใส่เกียร์ตามตัวที่จะใช้งานนะครับ แบบตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเอาแบบเริ่มต้นจะนะครับ เดี๋ยวขอเซต แป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตมันช้านิดหนึ่งนะครับ ขอเซตตามระบบหน่อยนะครับ ตัวชนนะครับ ถ้าเป็นว่องไวนะครับ ว่องไวใส่ตัวนี้ไปก็ได้ ตัวนี้แทน เอาตัวนี้มาด้วยมาประกอบ อันนี้ว่องไวไหวพริบชน แค่มาประกอบนะครับ ก็ถ้า เริ่มจากนะครับ ถ้าเป็นตัวชนนะครับ ตัวชนนะครับ ถ้าเกียร์ชิ้นแรกนะครับ ใส่ แบบไหนก็ได้นะครับ ให้ ถ้ามีแบบค่าเป็นค่าต้านก็จะดีนะครับ ค่าต้านแล้วก็เลือดนะครับ จะดีมากแบบ เกียร์แบบนี้นะครับ คือพลังชีวิตนะครับ ต้าน skill นะครับ แบบนี้ครับ ดีครับ ชิ้นแรกนะครับ ใส่แบบนี้ดีนะครับ ถ้าเป็นตัวชนนะครับ ถ้าใส่ได้นะครับ พวกนี้ก็ใส่ได้นะครับ มี ค่าพลังชีวิตให้นะครับ แล้วก็เป็นค่า ป้องพลังเวทนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ สิ่งที่ต้องการก็คือ ค่าพลังชีวิตนะครับสำหรับตัวชนนะครับ ถ้าเกียร์ชิ้นที่2นะครับสำหรับตัวชนนะครับ ถ้าเป็น ตัวที่ใช้แร่ไม่เยอะนะครับ ก็อาจจะใส่แบบอื่นไปก็ได้นะครับ อันนี้ มัน มีของฮาโลวีนพอดีนะครับลดแร่ 30% นะครับ ก็เลยเอามาใส่นะครับ ถ้าไม่มีจริงๆนะครับ ก็ ใส่รองเท้าไปนะครับ ถ้าจะเอาแบบตัวถึกๆนะครับ มันไม่ค่อยจะไหวนะครับ นี่แร่จริงมันนะครับ 2,340 นะครับ คือแร่หนักมากนะครับ ถ้าไม่ลดแร่2จุดนะครับ เล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นสายฟรีนะครับ ถ้าจะเล่นมันก็ลำบากนะครับ มันจะสู้ลำบากนะครับ ก็จะมีถ้าเป็นตัวฟรีมันก็ บางทีเกียร์คริสต์มาสก็พอใช้งานได้นะครับ แต่ ถ้าเป็นระดับนี้ก็จะเล่นมานานหน่อยนะครับ ก็จะพอมีนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆครับ ก็ต้องใช้แบบพวกนี้นะครับคือมันลดแร่ได้เยอะดีนะครับ มันจำเป็นต้องลดแร่นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ ได้ค่าความเร็วเคลื่อนที่นะครับได้ค่าลดแร่นะครับแล้วก็ต้าน skill นะครับ ถือว่าได้ต้าน skill ที่สูงมากๆนะครับถ้าเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นสุดท้ายก็ต้องเลือกเอานะครับถ้าเป็น ตัวชนนะครับบางทีเราก็ไม่มีแบบนี้นะครับคือของผมนะครับ ต้าน100นะครับหลบอาจจะ41นะครับคือแต่ว่าค่าต้านมัน100นะครับแต่ถ้า ฟรีจริงๆนะครับไม่มีของจริงๆนะครับกระดิ่งก็ดีนะครับแต่ว่า มันจะมีชิ้นอื่นนะครับที่ดีแล้ว เราต้องมาดูนะครับเราต้องการปล่อยตัวไหม ต้องการปล่อยตัวหรือว่าต้องการลดแร่อีกจุดนะครับถ้า ตัวแร่มันหนักไปนะครับแร่เยอะนะครับอาจจะเล่นไม่ได้เราก็จะลดแร่นะครับ ถ้ามันจำเป็นนะครับก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ คือมันฟรีนะครับ มันอย่างอื่นไม่มีนะครับคือเอามาลดแร่นี่แหละครับ คือต้องการลดแร่เอาตัวมาใช้งานนะครับคือแบบนี้เลยนะครับ สำหรับ ตัวชนนะครับตัวชนก็จะมาตรฐานมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวแร่หนักๆนะครับนี่ครับ ตัวที่ผมใช้นะครับ อันแรกนะครับมีโจมตีกายพลังชีวิตนะครับแล้วก็ต้านนะครับ ใช้งานถือว่าเยอะนะครับ นี่นะครับ คือชิ้นแรกนะครับมันมีค่าพลังชีวิตและค่าต้านให้นะครับ โจมตีกายก็ได้ใช้บ้างนะครับ แล้วชิ้นที่2นะครับที่ใส่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่จริงจะ ต้องใส่อยู่ประมาณแร่ลดแร่ 37% นะครับแต่ว่าผมใส่ตัวนี้ไปแล้วก็ไม่ได้เอาออกนะครับ อันนี้ก็เป็นลดแร่อีก30นะครับ ถ้า ไม่ใช้นะครับ การลดแร่มันจะ น้อยไปเราจะเล่นไม่ได้นะครับสำหรับมายากลนะครับ มายากลคือถ้าเป็นไปได้ก็ปล่อยตัวเร็วนะครับ ลดแร่เยอะๆนะครับ ออกเยอะๆนะครับมันจะทำ damage ได้นะครับแล้วก็จะเป็น มันจะมี skill นี้นะครับถ้าตายก็จะสุ่ม2 skill ของมันนะครับคือ skill ผลักแล้วก็เป็น skill buff นะครับ คือมันจะดีมากๆนะครับถ้าออกมาเยอะแล้วก็ศัตรูจะหนืดด้วยนะครับ มันจะดีนะครับแต่ว่าก็คือเราต้องเลือกใส่นะครับ อันนี้ก็ถ้าไม่มีก็ใส่ตัวที่เป็นค้อนก็ได้นะครับ แบบอะไรก็ได้นะครับสลับสายฟรีนะครับประยุกต์ใช้ไปก่อนนะครับคือแบบนี้นะครับผมใช้ อันนี้ก็ต้านแน่นอนนะครับ เกิน100แน่นอนนะครับแต่ว่าหลบมันจะไม่เยอะนะครับถ้าไม่มีของก็จำเป็นใส่แบบนี้ไปนะครับ ตัวแบบนี้นะครับเห็นผมเล่นนะครับก็มา3นะครับ สำหรับสายตัวชนนะครับถ้าเป็นไหวพริบนะครับ ไหวพริบก็ออกมาสายนี้นะครับ ถ้าไม่มีของพวกเกียร์7เกียร์อะไรจริงๆนะครับไหวพริบนะครับ มันต้องดูนะครับคือ แร่เยอะนะครับแร่ไม่เยอะมากนะครับแต่ว่า ถ้าอัพ9ดาวนะครับแร่จะเยอะนะครับ เยอะขึ้นคือ รองเท้าใส่ได้เลยนะครับเพราะว่านี่ครับ ดูระยะก่อนนะครับ นี่นะครับยืน500นะครับยังไงก็ไม่ค่อยโดน damage นะครับ ถ้าไม่มีชิ้นนี้นะครับถ้าไม่มีชิ้นนี้จริงๆนะครับ ก็ผมแนะนำนะพวกนี้นะครับ คือเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ถ้าเป็นสายไหวพริบนะครับมันจะเสริมพลังเวทแล้วก็ จะได้ระยะการปล่อยตัวนะครับ ปล่อยตัวได้เยอะนะครับพวกนี้นะครับคือมันเป็นของดีนะครับเกียร์เช่นนี้นะครับเป็น ไม้คทาเกียรติยศนะครับ ใช้งานดีนะครับถ้าเป็นชิ้นแรกก็แนะนำตัวนี้นะครับ เอามาแบบเราเล่น ในตอนนี้ก็คือเน้นปล่อยตัวนะครับปล่อยตัวแร่น้อยเราจะได้ปล่อยเยอะ แล้วมันต้องมาดูนะครับเกียร์ประยุกต์ใช้นะครับอีกชิ้นสุดท้ายนะครับ ถ้ามีกระดิ่งก็ดีนะครับแต่ ถ้าไม่มีกระดิ่งนะครับบางทีถ้าแร่เยอะไปนะครับถ้าแร่ ตัว ranger แร่เยอะนะครับก็ถ้าเป็นสายต้องเป็นไหวพริบนะครับไหวพริบก็ใส่แบบนี้ไปนะครับคือ มีไหก็ใส่ไหไปก็ดีนะครับ ได้ลดแร่แล้วก็พลังโจมตีเวทนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ใส่ตรงนี้ไปได้นะครับ ใส่กระเป๋านะครับ กระเป๋าให้อะไรได้บ้างนะครับ อัตราการใช้ skill นะครับมีโอกาสที่ออกมาเราจะได้ใช้ skill มีหลบให้ด้วยนะครับ ปกตินะครับตัวผมก็หลบมีแค่50นะครับแต่ว่าเกียร์ชิ้นกลางมันไม่ได้นะครับ หลบมันก็ไม่เต็มร้อยไม่เป็นไรนะครับ เราต้องการเล่นก็คือถ้าใส่ตรงนี้เราไม่มีก็เป็นคาถานะครับ ตรงนี้เป็นลดแร่ไปได้นะครับถ้ามีของดีก็ค่อยเติมไปนะครับ สำหรับตัวที่เราต้องการนะครับชิ้นนี้นะครับ ใส่กระดิ่งนะครับไหนะครับแล้วไม่ก็กระเป๋านะครับ แล้วมาเป็นสายว่องไวนะครับ สายว่องไวที่ผมหามาได้อันนี้ก็ เห็นแบบนี้นะครับมันเอาไว้วิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ได้มานะครับถ้าเป็นว่องไวจริงนะครับว่องไวเราก็ต้องมาดูนะครับ ดูระยะนะครับอันนี้เป็น180นะครับระยะอาจจะไม่เยอะนะครับถ้าเป็นตัวอื่นนะครับที่เป็นว่องไวนะครับ สายว่องไวใส่อะไรดีบ้างนะครับ ว่องไวบางทีนะครับใส่ของคริสต์มาสก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสายกายภาพนะครับ ถ้ามีของคริสต์มาสก็ดีนะครับถ้าไม่มีนะครับเป็น ID สร้างใหม่ เดี๋ยวจะมีอีกชิ้นนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูเป็นชิ้นไปเลยนะครับ ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ คือมันจะเอามาเน้นคือตรงนี้นะครับเป็น ออก skill นะครับมี damage ด้วยแล้วก็มีความเร็วโจมตีนะครับ แต่ถ้า อยากจะเพิ่มระยะนะครับก็ต้องตัวนี้นะครับ เพิ่มระยะโจมตีได้นะครับมีโจมตีกายแล้วก็แรงนะครับตัวนี้ก็จะแรงกว่าอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มันจะแรงคลิจะเยอะนะครับ แต่มันต้องมาดูนะครับบางตัวอยากได้อัตราการใช้ skill ก็ตัวนี้นะครับง่าย มันจะมี2ชิ้นนะครับน่าใช้นะครับก็จะมี เป็นปืนนะครับ sniper นะครับ ไม่ก็เป็น คันธนูนะครับ สำหรับชิ้นที่2นะครับถ้ามีของดีกว่านี้ก็ใส่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ตัวนี้นะครับ รองเท้านะครับ มันน่าจะมีแค่รองเท้านะครับที่ดีพอนะครับบางทีเราก็ต้องลดแร่1จุดนะครับนี่ครับ อันนี้แร่จะไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นตัวเก่านะครับ แล้วชิ้นสุดท้ายนะครับชิ้นสุดท้ายนะครับอยากจะ ให้ออกมาแบบไหนนะครับชิ้นสุดท้ายถ้า ชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกชิ้นที่2นะครับมันเป็นโจมตีเร็วนะครับถ้า เราต้องการที่จะทำอะไรนะครับปล่อยตัวไหม อันนี้เราต้องมาดูเองนะครับว่าถ้า เราต้องการปล่อยตัวก็ จะใส่แบบนี้ไปก็ได้นะครับ จะเป็นพลังโจมตีเวทหลบหลีกอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับเราคือต้องการหลบหลีกอยู่แล้วนะครับ มีค่าหลบหลีกเยอะก็ดีนะครับแต่ว่า ต้องมาดูนะครับถ้า ต้องการปล่อยตัวก็ถ้าเป็นสายว่องไวปล่อยตัวเยอะก็ชิ้นนี้ไปได้นะครับ ถ้าต้องการลดแร่อีกก็ อันนี้ก็พอได้นะครับสำหรับ ตัวฟรีนะครับมันไม่มีอะไรมากนะครับเวลาเล่นใหม่มันไม่มีของเยอะนะครับ ผมก็เก็บพวกนี้ไว้นะครับ แต่ถ้าบางทีนะครับมันออก skill น้อยหรือว่าอัตราการออก skill น้อยไปนะครับ ใส่ชิ้นนี้ไปแทนได้นะครับมันมีอัตราหลบให้นะครับ มีหลบมีอัตราใช้ skill ให้นะครับมันก็จะดีไปนะครับ คือการประยุกต์ใช้แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับเราก็อยากจะ แนะนำอีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะมีบางตัวนะครับที่เงื่อนไขการใช้ skill นะครับ อันนี้ก็แทงแนะนำไปนะครับ พวกแทงแนะนำไปนะครับ ไหวพริบบอกไปแล้วนะครับ ว่องไวก็บอกไปแล้ว อันนี้ก็เป็นว่องไวนะครับ มีแค่ไหนผมก็ประยุกต์ใช้แค่นั้นนะครับ หลบต้านร้อยอะไรมันทำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องทำนะครับ มันต้องหาไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นตัวที่มีความสามารถต่างไปนะครับ ก็คือเป็นนี่นะครับ ถ้าเป็นบาเรียสมบูรณ์นะครับ ถ้าเราเป็นสายดวงดีนะครับ เน้นแบบตรงนี้นะครับ เป็นรองเท้านะครับ ลดแร่เยอะๆนะครับ 37-38% เข้าไปนะครับ แร่มันก็จะลดได้เยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือใส่ให้ออกตัวนะครับ เพิ่มจำนวนตัวหรือว่าเน้นปล่อยตัวได้นะครับ อันนี้ถ้าได้ก็คือเน้นปล่อยตัวนะครับ คือเอามาแบบปล่อยตัวรัวๆได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ถ้าการปล่อยตัวนะครับสำหรับบางตัวก็ถ้าเป็นสายดวงมันออกมาบาเรียสมบูรณ์นะครับ ทันได้ใช้ skill 1ครั้งก็มันสามารถพลิกเกมได้นะครับ แต่บางทีนะครับมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับบางคนนะครับสำหรับบางคนก็คือมันออกมาแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ การประยุกต์เกียร์นะครับไม่มีจำกัดนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวแบบนี้นะครับใส่ของเป็นคาถาไม่ได้นะครับ ถ้าต้องการปล่อยตัวนะครับ ใส่คาถามาได้นะครับ คาถามาเราไม่ได้จำเป็นจะต้องว่าเอามาทำ damage นะครับ มันไม่ได้ damage เวทแน่นอนนะครับ มันไม่ได้ damage เวทแต่ว่ามันจะปล่อยตัวเยอะ แล้วก็จะมีโอกาสหยุดเวลานะครับ คือการใช้เกียร์นะครับ มันไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับว่าจะเอาเกียร์นะครับ มาประยุกต์ใช้กับตัว Ranger ของเรายังไงนะครับ ให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ สามารถลองใช้นะครับ สลับไปสลับมาได้นะครับ เสียเพชรแค่1เพชรนะครับ เสีย ruby นะครับ มันก็สลับไปสลับมาให้ดีนะครับ ดูการเล่นนะครับ ถ้าตรงไหนขยับช้าขยับเร็วต้องการเพิ่ม damage ต้องการเพิ่มพลังชีวิตนะครับ เราก็เลือกเอานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ